เช้านี้อ้อยก็ตัดเสื้อกล้ามนะคะ ให้ลูกชายหนึ่งตัวนะคะ ก็วางผ้า วาง pattern บนผ้าค่ะ แล้วก็ตัดตาม pattern เลย จากนั้นก็ตัดผ้ากุ้นค่ะ ตัดผ้ากุ้นตามขนาดซองผ้ากุ้นของเพื่อนๆเลยนะคะ จากนั้นก็นำไหล่ไปต่อหนึ่งข้างค่ะ แล้วก็กุ้นคอค่ะ ใช้จักรลากุ้นเอานะคะ กุ้นรอบคอค่ะ กุ้นวงแขนค่ะ ข้างที่ต่อไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็นำเสื้อไปต่อไหล่อีกหนึ่งข้างค่ะ แล้วก็มากุ้นวงแขนนะอีกข้างหนึ่งค่ะ ที่ต่อไหล่เมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็ต่อด้านข้างลำตัวทั้งสองข้างค่ะ โดยใช้จักรโพ้งค่ะ เสร็จแล้วก็จะลาชายเสื้อนะคะ เอาผ้ากุ้นออกนะคะ ก็ใช้จักรลานะคะ ลาชายเสื้อค่ะ ลาชายเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาเย็บนะคะ ย้ำตะเข็บนะคะ ตรงปลายจากปลายด้ายโพงนะคะ จากนั้นก็หาอะไรเล็กๆน้อยๆมาติดที่หน้าอกค่ะ นี่ก็ติดรูปหมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ